สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บแซ่บแซ่บดูจากสีปากนะคะวันนี้เลยจะพามากินนี้เลยจ้าแกงไก่แกงเผ็ดไก่นะคะ ดูคลิปแกงไก่หม้อแม่จูนเยอะแล้วก็อยากทานไม่ต้องสั่งค่ะอันนี้เราทำทานเองเราอยากใส่อะไรก็ใส่ได้เลยจ้าคงสั่งคงรอคิวไม่ไหวทุกคน นี่ เครื่องในจ้ามีกลิ่นมีตับมีเลือดนะคะ มีชิ้นส่วนของไก่ทุกส่วนเลยทุกคนเพราะว่าเล็กทานทุกส่วนเลย แต่ขาดอย่างเดียว ตีนไก่ของโปรดลืมซื้อ แล้วก็อันนี้ทานคู่กับเส้นขนมจีนเหนียวนุ่มนะคะ ใครอยากได้เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ สดน้ำกันค่ะทุกคน แกงเผ็ดนะคะ นัว ทานคู่กับ ได้ยอดกระถินมาค่ะ เข้ากันเข้ากัน ลืมเลยค่ะทุกคน ก่อนทานนี่เลยค่ะมาชาวันละ1แก้วนะคะสุขภาพดีๆจากภายในสู่ภายนอกค่ะ เล็กทานเป็นประจำวันละ1แก้วก่อนอาหารนะคะทุกคนใครอยากลองทานลองจิ้มตะกร้าไปทานดูนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะคะทุกคน ใครอยากดูแลสุขภาพก็ลองสั่งทานดู นี่ค่ะ มาค่ะมาค่ะ แกงไก่หม้อแม่เล็กค่ะ เลือกค่ะ พวกคุณเล็กออกฤทธิ์แล้วทุกคน อร่อย มีมะเขือพวงด้วยนะคะ สดๆจากต้นเลยค่ะ เราอยากกินอะไรเราก็ ใส่ลงไป มะเขือ สมุนไพร
มาค่ะ พากย์เสียงกันต่อเลยค่ะ พอดีไม่ได้ดูไมค์ ไมค์แบตหมดนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะมาสาวเส้นนะคะ เส้นขนมจีนยั่วๆเลยจ้า อันนี้เป็นขนมจีนเส้นสดนะคะ กินกับแกงไก่หม้อคุณเล็กนะคะ อยากให้ฟังเสียงสูตรเส้นมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีตับไก่นะคะ ตับก็จะใส่ไปทั้งพวงเลยนะคะทุกคน แบบเคี้ยวอร่อยมากมาย อร่อยอร่อยค่ะ มันก็ชอบกินเส้นขนมจีน ชอบกินแบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะทุกคน ตามความชอบ ชอบใครชอบมันนะคะ ตอนแรกก็จะกินกับข้าวสวยก็เอ๊ะ แบบมีเส้นขนมจีนก็เลยกินกับเส้นขนมจีนดีกว่าค่ะ ก็จะใส่มีทั้งมะเขือเปราะ มะเขือพวง เป็นสมุนไพรนะคะ มะเขือเป็นยาดีนะคะทุกคน ช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ แล้วก็เส้นขนมจีนกินกับยอดกฐินค่ะ ชอบกินแบบว่าแนวพวกเส้นอะไรอย่างนี้มากเลยค่ะ ใครอยากทานนะคะ ไม่ต้องสั่งหม้อแม่จูนนะคะทุกคน <laughs> ทำทานเอง เล็กก็รอไม่ไหวค่ะ อยากทานแบบทำกินเลย อร่อยเหมือนกันจ้า นี่ค่ะยอดกฐิน อร่อยเด็ดเผ็ดมันมากจ้า แล้วก็เลือดไก่ข้นๆจ้า แต่อันนี้เล็กมีวิธีทำให้นะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปวิธีทำให้นะคะ เครื่องในไก่ทุกอย่างค่ะ ชิ้นส่วนไก่ เนื้อไก่ เลือดไก่ ตับไก่ กึ๋นนะคะ ปีกไก่ ขาดอย่างเดียว ตีนไก่ค่ะทุกคน พอดีไม่ได้ซื้อมา พอทำ อ้าว ลืม